จะขอเอ่ยตำนานกล่าวขานกันนานมา มีพญานาคาตนหนึ่งรู้สึกเลื่อมใส ในศาสนาของชาวพุทธที่อาวิไล อยากจะเข้าไปอ่านเขียนเรียนบาลี ด้วยฤทธาของพระยานาคา ไม่มัวรอช้ารีบจำแลงแปลงอินทรีย์เป็นมนุษย์หนุ่มน้อยในทันที ไม่มัวรอเรียนรีบเข้าสู่ประตูอาราม นาคจำแลงกราบทูลต่อองค์พุทธะอยากที่จะอ่านเขียนเรียนตามตนเลื่อมใสในศาสนาอันงดงามจึงได้ทำตามประสงค์สั่งดังตั้งใจ นาคนมน้อยได้บวชสมเจตนา ก็ถึงคราจำวัดนาคลับลายมนตราก็เสื่อมร่างก็กลับกลายเป็นงูใหญ่พญานาคาเต็มกุฏิ สร้างความแตกตื่นตกใจไปทั้งวัด ว่ามีสัตว์จำแลงแปลงอินทรีย์รู้ถึงพุทธองค์ไม่มัวช้าพาที ผิดกฎคราวนี้จึงจับศึกนาคนึกเสียใจ เจ้าเป็นสัตว์ไม่มีสิทธิ์ในกิจสงฆ์แต่พญานาคคงยังมีจิตคิดเลื่อมใส ถึงตนไม่ได้บวชก็ไม่เป็นไร ขอฝากน้ำนาคเอาไว้ให้ลูกหลานก่อนบรรพชา กุลบุตรผู้ใดก่อนจะได้บวชพระ ก็ต้องจะเป็นนาคเสียก่อนนะ ส่วนหนึ่งบวชอุทิศบุญให้พญานาคา นี่คือที่มาตำนานนาคนั้นท่านจงเข้าใจ
ขอบคุณนางรำด้วยจ้าสรุปเนื้อหาใจความให้เจ้านาคได้รับทราบกันดีกว่าว่าตำนานของการบวชนาคนั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ขอบคุณค่ะแล้ว เจ้าค่ะ
ตามตำนานได้เล่าขานกล่าวกันไว้ว่า มีพญานาคาตนหนึ่งรู้สึกเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงจำแลงแปลงกายาจากพญานาคาเป็นมนุษย์
จ้า
และเดินทางเข้าสู่ประตูอารามกราบทูลต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าตนเองนั้นอยากจะบวช พระองค์ท่านก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดทำการบรรพชาหรือว่าบวชให้กับ เจ้านาคตนนั้น
เจ้าค่ะ
ครั้นร่างแน่นอนหลับมนตราของพญานาคาก็เกิดเสื่อมคลายขึ้นมา
จ้า
ทำให้ร่างเนี่ยกลายกลับไปเป็นพญางูใหญ่ดังเดิม
อ๋อ
ทีนี้เรื่องเนี่ยรู้ถึงพระเถรเนนชี
ยังไงจ๊ะ
ต่างตกอกตกใจว่ามีพญานาคาปลอมแปลงกายาอยู่ในกุฏิ
จ้า
จึงได้นำความเรื่องนี้ไปกราบทูลต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านก็ได้เรียกพญานาคาตนนั้นมาไต่สวนทวนความ
จ้า
บอกว่าเจ้าเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถบวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาได้
เจ้าค่ะ
พญานาคาตนนั้นพอรู้เช่นนี้ก็รู้สึกเศร้าโศกเสียใจ
เสียใจ
ที่ตนเองนั้นอยากจะบวช
อืม
แต่ไม่สามารถบวชได้ ก็ได้ฝากเอาไว้ มาดแม้นตนเองเนี่ยไม่ได้บวชไม่เป็นไร
จ้า
แต่ถ้าเกิดกุลบุตรผู้ใดหรือว่าผู้ชายไทยที่อายุกำหนดพร้อมที่จะบวชแล้ว ก่อนที่จะทำการบรรพชาอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ขอให้ทำการบวชนาคกันเสียก่อน
จ้า
รู้ไหมว่าการบวชนาคเนี่ยบวชเพื่ออะไร ส่วนหนึ่งการบวชนาคนั้นบวชเพื่ออุทิศบุญอุทิศกุศล ให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีใจอยากจะบวชแต่ไม่สามารถบวชได้เฉกเช่นพญานาคาตนนี้นี่เอง
เจ้าค่ะ